ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงได้มาติดตามตัวเลขกับป้าพรเนาะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมานี่โอ้ยบ่สบายครับผมบ่าวแอมมาเอาอุ้ยเข่าครับผม468ตรงๆจังๆเลย งวดนี้ก็ว่าฝันดีต่องวดแล้วครับผมฝันดีตั้งแต่ต่องวดต่อวีกเจ้าแม่คำผงมาบอกเลขตัวเดียวหางเดียว2ตัวครับผม แต่ว่าฝันใหม่อีก เมื่อคืนมันมาดว่าซั่น ฝันว่า มีคนเสียชีวิตครับผม แต่ว่าในงานนั้น มีคนฮ้องบอกว่าไผอยากมีโชคมีดวงเอาเงินไปไว้ใต้โลงศพเด้อว่าซั่นป้าพรบ่รอช้าแล้วครับผมเอาไปไว้ปั๊บเลยเงินเหรียญ10แต่ว่ามีเสียงกระซิบออกมาเลยครับบอกว่า เป็นตัวเลข3ตัวพุ่นเด้ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั้นเดี๋ยวพอแจ้งให้พี่น้องไปฟังจากปากป้าพรเองเนาะครับผมตอนนี้สิบ่ทันหมู่ครับผมกำลังตั้งกล้องกำลังถ่ายกันอยู่พุ่นเนาะไปครับไปฟังเบิ่งนำป้าพรครับผมว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปฟังชัดๆจากปากป้าพรเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับป้าพรสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ป้าพรสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณป้า
จ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
พร
สวัสดีบ่าวแอม
อีกครั้งหนึ่งครับผม มาแล้วโอ้ย งวดที่ผ่านมาคือให้จ้าจ้าแต่ครับ เจตังพ่อเทือง
แม่นบ่
ได้ตัวใด
โอ้ย
46ครับ
ป๊าด
46จ้าจ้าเลยครับ
ตรงๆเลย
ครับผม
แอดเจตังบ่ได้มานะคะ แต่ว่าได้ถ่ายลงช่องบาวแอม
เนาะ เลาะทุ่งครับ
เลาะทุ่งแล้วก็ พ่อเทืองได้ถ่ายไหม
สตาร์ด้า
สตาร์ด้าชาแนลไม่ได้มาครับ
ครับผม
เพราะว่าสตาร์ด้าชาแนล
มีแต่เบาแอมมา
ช่วงนั้นกำลังเป็นไข้
ก็คือ
บ่สบายครับช่วงนั้น
คลิปย้อนหลังจะอยู่ที่ช่อง
บ่าวแอม
ทีมงานของเรานะคะก็จะเป็นบ่าวแอมเลาะทุ่งนะคะ
ครับ
ที่ได้ถ่ายลงไปวันนี้เจตังขออนุญาตป้าพรแบ่งปัน
ครับ
FC ด้วยเนาะป้าเนาะ
ค่ะ จ้า
ค่ะ
ตัวเลขของป่าส่วนมากได้มาแบบไหนป่า
ได้มาแบบ ตัวเดียว ตัวเดียวจังสินะเป็นเลขแบบถ้าสามโตวกะ คือสามโตวไปเลยจังสินะสิบ่กลับสิแม่นเป็นความ
ครับเป็นความฝันหรือว่าเป็นเลขสูตร
ในความฝัน
ความฝันครับ
ฝัน
ความฝันอย่างเดียว
แม่น
ครับ
แต่ว่าให้แบบตรงๆจังสินะที่เคยผ่านมาที่เคย บอกถือมากะหรือว่าใกล้เคียงกับเป็นเลขชุดตัวเดียวจังสินะ
ฝันนะครับ ครับ เวลาเขาฝันเขามาตีเป็นตัวเลขหรือว่าเพิ่นมาบอกเป็นโต
บ่ค่ะบ่ค่ะบอกเป็นโตเลย
โอ้ยสมาง่ายแถบอกเป็น
นี่แหละแบบ
บ่ต้องแปลยาก
โตเลยครับ
นี้นี่
เออบอกเป็นโต
เนาะบ่ต้องแปลยากเนาะ
ครับ
บอกเป็นโตบ่ต้องมาตีเอานะพันตีก็บ่ถูกเด้เพิ่นสิมาด่าเฮาอีกเด้ว่าไปตีของเพิ่น
ค่ะ โอ
บางคน้ฝันเห็นเป็ดเห็นไก่เห็นลิงเห็นห่านมาตีโอ้ยเอาเลข
เออ
ครับ
นำโศกนำสัตว์อีหยังก็ ต้องเอาแบบจ๋าๆคือป้าพรนี่แม่นบ่
แม่น
มาบอกเลย
มาบอกเลย
ว่าซั่นลูกหลานบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักบอกเพิ่นอยู่ว่าอันปึก
บอกเป็น
ถูกต้อง
ครับ
โตเลยว่าติ
แล้วถูกต้องแล้วมันต้องแนวนี้ล่ะ
เออ เออ
เอาเว้าความฝันเลยป้าพรเว้าฝันว่าจังไดเนี่ยครับผม
ฝันก็ ฝันว่าไปวัดโลงศพเด้โลงศพโลงบักใหญ่แต่ว่าบ่ฮู้เป็นศพไผ
ค่ะ
แต่ว่าคนใน ก็ไปหลายน่ะป้าพรก็ไปยายหนึ่งแล้วก็ซื้อเสียมาให้แล้วว่าซื้อเสียมาให้เด้อตัวหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
บาดนี้ อันก็เลยว่าโอ้ยเสียเจ้าคืองามอยู่ว่าซั่นเออขอซื้อมาฝากเจ้าว่าซั่น เพิ่นละว่า ฝันบ่ได้โดนเด้นี่ฝันคราวเดียวก็ตื่น เพิ่นละว่าอัน
ค่ะ
ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภนั่นเด้อ ให้เอาเหรียญ10นี่ เดเข้าไปใต้โลงศพน่ะ
เพิ่นว่า
เออ เหรียญ10ข่อยก็เอาเหรียญ10เหรียญหนึ่งข่อยก็เดเข้าไปใต้โลงศพโลงบักใหญ่เด้เหลี่ยมหยาบๆโลงศพ
ครับ
ข่อยก็เดเข้าไปข่อยก็เลยว่าโอ้ยอาเหรียญ10เอามาเดให้ก็สิดีเป็นเลขหยังเนาะข่อยว่า
อืม
เสียงออกมาจากโลงศพนั่น ว่า
ว่า
401
โอ้เพิ่นเว้าสวนมาเลย
เออ
ผีบอกตัวนี้
เออ 401 หูข่อยก็บ่ได้แว่วเด้ข่อยก็ว่า นั่งคิดอยู่ เอ๊ะมันเป็นเลขบ่เนาะข่อยก็ได้จมนะเอาเหรียญ10ก็ไปสิฮู้ซั่นบ่ว่าเลขหยังวะ
สิบ่เป็นเลขอยู่บ่เพิ่นบอก40บัดนั้น
เออ 401 เพิ่นว่า
เพิ่นเว้าดังบ่เสียงผู้หญิงเหรอ
อ๋อ
บ่
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายค่ะ
บ่ดังเลย เสียงผู้ชาย
โอ้เพิ่นว่าจั่งใดก็ป้า
เพิ่นว่า 401เออ
401โอ
เออ
เพิ่นบ้อกสามตัวเลยป่ะ
ได้ยินอยู่บ่พี่น้องได้ยินบ่
บอกสามตัว แต่ว่าเอาเหรียญ10ย้อนเข้าไปก็คิดว่าสิเป็น01ทางใต้บ่จักเนาะ
โอ้ครับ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 
อืม
401
เออ
มันก็ตรงกันเนี่ยเนาะกับเลขที่กับเงินเหรียญ10เนาะ
สวยงาม แม่นแม่นครับ
เออ
เพียงแต่มันเป็นตัวกลับไปซื้อ
เออ
ครับ
อืม
โอ้คือคักแต่พระพร
อืม
เออ ให้ตัวเดียวซ้ำนี่ล่ะ
ยินแต่เสียงเพิ่นเว้าออกมา
เสียงเว้า เอาเหรียญ10เพิ่นว่าผู้ใดอยากมีโชคมีลาภให้เอาเหรียญ10เด้อพอดีประพรก็มีเหรียญ10ก็เลยแย่เข้าไปเฮ้ยเอาเหรียญ10เข้าไปปานสิฮู้จักเลขว่าซั่นดอก
ค่ะ
ได้เว้าแล้วนะ
อืม
เสียงเพิ่นออกมาเด้401ว่าซั่นว่า
40
เออ
401
เว้าค่อยๆเด้อ
เว้าค่อย
อย่าเอาดังอย่าเอาดัง
เสียงแบบ
401บ่ครับ
เออ
ซิม
ครับ
401เออ
แบบซิมเอาเนาะ
เออแบบซิมแบบเสียงออกมาจากโลงศพนะ
ๆได้ยิน
เสียงเบาๆเออ แต่ว่าเป็นเสียงผู้ชาย
บ่เสียงผู้ชาย
แม่
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
ห้องกระซิบใส่หูใส่ง่ายซะ
เออ บัดนี้ก็เลย โอ้คิดฮอดบ่าวแอมตื่นขึ้นมายังคิดฮอดบ่าวแอมเด้มื้อน่ะถาม
ครับ
<laughs>
เพิ่นเบิ่งเด้อ
ค่ะ
บ่าวแอมบ่มาบ่น้องวดนี้ได้เลขแล้ว
โอ้ ให้
มาคือเก่าครับมาคือเก่า
เจตังมานำแน่เด้
คิดฮอดคือเก่าครับครับ
เออ
อเจ
เจ
บ่
ตังคน
ตังกับทีม
อัน
ผู้ไทย
งาน
FC เฮาเคยมาหากันนะเพิ่นปัดได้เลขคิดฮอดโลดเด้
ค่ะ โอ
ครับ
บ่มาบ่น้อ
้ ซีมโทรหาในอยเด้อบัดนี้เด้อ
อุ้ย
ว่าสิฝากเบอร์ไว้แหม
เว้าคือแท้ได้401ว่าซั่น
กระซิบบอกเนาะ
เออก็ เว้าค่อยๆคือเสียงคนป่วยคนหยังจังซี้นะบ่แม่นเสียงคนแข็งแรงจังซี้นะ
อือ อ๋อ ป้าเพิ่นเคยให้แบบนี้บ่
เอ้าถูกสามตัวก็ถูกแล้วเด้แบบจั่งซี้แหละ
บอกค่อยๆจังซี่ล่ะ
เพิ่นบอกแบบนี้บ่
เว้าค่อยเออ
อื
เว้าค่อยแบบ
ม
แล้วบัดนี้เราสิไปตีว่าตัวนั้นมาใส่ตัวนี้งวดลุงเพิ่นมาด่าเราอีกว่าไปเฮ็ดของเพิ่น
โอ้
ค่ะ
อย่าสิตีหลายโต
เออ เออ
ผีเพิ่นมากระซิบตัวใดก่อนครับ
401
401 ออกมาจากในโรงเลย
เออ ออกมาค่อยๆเลยเด้
ค่ะ
เสียงผู้ชายเด้บ่แม่นเสียงคนแข็งแรงเด้
ครับ
คล้ายๆเสียงคนป่วยแต่โลงศพโลงบักใหญ่เด้
อื
อื
ยังว่า ผู้ใดตายหนอ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้จักผู้ตายเด้
แต่ว่าโลงก็เป็น4เด้เนาะตีเป็น4
แม่น
ก็บ่ตีก็บ่ตีโลงนะก็เอาแต่เลขเล่าบอก
บ่แม่นสมมุติ
แม่นอยู่แต่ว่า
สมมุติว่าจังซี่เนาะเจ
กัน
เนาะเจต่างเนาะมันจบข้อดีกันเป๊ะเลยเด้โลงเป็น4เงินเหรียญ10กับ10หรือว่า01 เพิ่นก็บอก401
แต่ แต่แน่ๆเนี่ยเพิ่นว่าให้เอาเหรียญ10นี่ป้อนเข้าไปใต้โลงศพ
เพิ่นย่านเฮาปึกเพิ่นเลย
คนใดครับบอกประพร
คนอยู่ในแวดวงนั่นล่ะ
ในงานนั่นละ
ในงานนั่นล่ะ
เฮาแต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใด
บ่เป็นผู้ใด
นึกว่าผู้นอนอยู่ในโลง
บ่
เออผู้นอนในโลง
เพิ่นว่าผู้ใดอยากมีโชคมีลาภนั่นให้เอาเหรียญ10นั่นเดเข้าไปในใต้โลงนั่น
แต่ว่าเสียงที่กระซิบนี่
เสียงคนในโลง
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถามประพรความเคลื่อนไหวของเลขสองตัวก่อนนะครับเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวย้อนนิดนึง
เลข เลขสองตัวของประพรนี่เรา
ย้อนให้ฟังนิดนึง
เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายได้เนาะมันบ่ได้มาอีกเด้ประพรต้องเอา
แม่นครับ
บ่มีสองตัวฝากพี่ฝากน้องอีกบ่
เจ้าแม่แม่คำผงเพิ่นมาบอกแล้วว่าซั่นครับ แม่คำผงเพิ่นมาบอกอีกแล้วงวดนี้
โอ้แม่คำผง
ครับ
แม่คำผงผู้เก่านั่นล่ะผู้ที่เคยไปน่ะถ้า FC เฮาเก่าๆสิสิยังจำกันได้แม่คำผงสูทแดง
ครับ
ค่ะ
ใส่สุดสีแดง
สูทสีแดงงาม
แม่นคือกัน ครับ
แม่นคือกัน
อืม
งวดนี้แล้วก็มาให้แต่หลายมื้อก่อนความฝันความนี่เนาะเพิ่นให้68เด้อค่ะเด้อ
ให้68
แม่นค่ะ
อ๋อ
แม่คำผง
แต่ว่าแต่ก่อนอันก่อนมื้อเฮาสิบอก401นี่เด้เลขตัวนี้มันโดน แต่ว่าเป็นงวดของนี่อยู่นะ
ครับบอกง่ายๆแต่ต้นวีคคุณวันซะ
แม่นค่ะ
แต่ต้นวีค
เออแม่คำพงผู้นี้แล้วก็บ่ทีมดอกเรามาหาเรื่อยกับผู้ซ่าเราเรื่อย
มันแต่งตัวงามเด้แต่งตัวงามเด้ตอนพอเที่ยงได้คลิปใหม่
แต่กี้เพิ่นแห้งให้91ตัวเดียวเนาะ
ๆเนาะ
ครับ
เอาก็เข่าไปหอย
แมน
แม่น
เอาก็เขาไปหอยไว้
เขาเลย
91ตัวเดียวนั่น
โอ้
เออ
ผีบอกหวยกันยังวะ
ถือให้
ผีบอกเลข
เออ
ครับผีบอกเลขเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงสิสรุปให้พี่น้องได้ฟังเนาะครับผมเนาะ
ครับเพราะว่าเลขเขา
ผมท่านผู้ชมตัวเลขของป้าพรประจำของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับผมเนาะสมว่าผีบอกเลขดีๆได้ครับผมท่านผู้ชม กระซิบออกมาจากโลงศพเลยครับผมเป็นเสียงผู้ชายเสียงอ่อนๆคล้ายๆคนเมื่อยอย่างสินะครับผม 401 401เพิ่นว่าโอ้ยเนาะครับผมเนาะได้ยินแต่ว่าได้ยินชัดเจนเนาะป้าพรเนาะได้ยินแบบชัดเจนซึ่งว่าเสียงค่อยๆก็ได้ยินชัดเจน
แม่น
โอ้นี่ล่ะคนมีจิตมีโศกมีดวงครับผมเนาะ68นี่เป็นตัวเลขของเจ้าแม่คำผงครับผมมาบอกป้าพรตั้งแต่ต่องวดต่อวีคคุณครับผมเพราะว่าพอเที่ยงเคยมาเอาคลิปครั้งหนึ่งเพิ่นแต่งตัวงามๆได้งวดนั้นเอากระติบเขามาหอยอหย่างนี้ล่ะป้าพรให้1991เขาตรงเป๊ะเลยครับผมงวดนั้นก็ได้ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมอันแอดมินของเราตัดให้เรียบร้อย4004 4114 0110 68 ตัวเดียวแขนๆเลยเลขล่างเอ้าไผมากกระจัด คัดให้เบิ่งพอคุณสุสนานเนาะไผมักแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมแคปบ่เป็นเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมเนาะเดี๋ยวมันสิลืม แต่ว่ามันก็ใกล้มื้อแล้วครับผมอ่ะสุดท้ายนี่ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมซื้อ401ให้ถึก3ตัวตรงๆ68ให้ถึกจังๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำร่ำรวยกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายพอในแน่เมืองแต่เจ้าของว่าก็ขายของบ่ดีอะไรแม่งว่าในวีอยู่เขาเจ้าขายดีดีลองบูชาไปใส่เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมท่านใดเอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณครับป้าพรขอบคุณครับ
สีเผิงน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ปู่ให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา